สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ร้านเจรถซิ่งมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผม เป็น Nissan Note นะครับคันนี้ 1.2V นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แค่ 80,000 โลนะครับคันนี้ ไมล์เพียง 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้มาได้เลยนะครับคันนี้นะ Nissan Note นะครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดง นะครับ วิ่ง 80,000 โลนะครับ ซื้อมือหนึ่งมาเลย นะครับ นี่ ภายในเบาะสภาพใหม่นะครับผม นี่ครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ push start กุญแจ keyless นะครับ ไมล์80,000กว่าโลนะครับคันนี้วิ่งไม่เยอะนะ ภายในยังสวยใหม่นะครับใครอยากได้ไปใช้งานมาได้เลย นะครับคันนี้ นะ เดี๋ยวนะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้บอกเลยเป็นรถอีโคคาร์ไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับผมเอาไปใช้ในเมืองได้นะ ราคาเบาๆครับ249,000นะครับ249,000นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะนี่ นะครับผม 249,000 บาทนะครับผมคันนี้ นะครับ สนใจดูรถได้ที่ฝั่งตรงข้ามศาลอาญาตลิ่งชันกรุงเทพไม่สะดวกมามีบริการส่งให้ถึงบ้านนะครับ มีบริการส่งให้ถึงบ้านรถมีเล่มพร้อมนะครับผมโอเคครับ